ประกอบไปด้วยมีสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเงา ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับ
I'll be chasing colors.
สวัสดีครับ ร้านโก้มอเตอร์ไซค์นะครับ วันนี้จะพามาชมรถ KAWASAKI นะครับ Ninja 400 นะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับ สีเดิมโรงงานนะครับ ตัวนี้จะเป็น ประกอบไปด้วยมีสีแดงนะครับ เป็นสีแดงเงา คันนี้จะเป็นสีแดงเงา แล้วก็ตัวสีดำเนี่ยจะเป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้จะมี 2 สีนะครับ เรามาดูของแต่งข้างหน้าครับข้างหน้าตัวนี้เป็นชิวหน้าแต่งนะครับ สีดำนะครับ แล้วก็มีหุ้มคาร์บอนด้านข้างนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์แต่งนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีการ์ดหม้อน้ำ แล้วก็กันล้มนะครับ แล้วก็ตัวนี้ท่อ Aero นะครับ ท่อ Aero ทรงยาวนะครับ ตัวนี้แล้วก็ รู้สึกจะเป็น ตัวนี้เป็นท่อเดินมาทั้งเส้นนะครับ ตั้งแต่ head ยันปลายเลยนะครับ น่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ โอเค ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกันนะครับ ตัวนี้ท่อยาวนะครับ เสียงจะออกนุ่มๆนะครับ โอเค คันนี้เราเปลี่ยนยางใหม่ให้นะครับ หน้าหลังเลย ยางใหม่หน้าหลังใช้งานยาวๆนะครับ คันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 109,000 บาทนะครับ ฟรีดาวด้วยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าน่าจะฟรีดาวนะครับ สนใจรายละเอียดทักเข้าไปถามได้ที่เพจ Facebook Go Motor ครับ สาขาอุบลนะครับ แล้วก็ YouTube นะครับ ฝากช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ เป็นโก้มอเตอร์อุบลนะครับ แล้วก็ Line แอดนะครับ @GoMotor นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ